ตื่นเต้นครับ ไม่เคยสัมภาษณ์ใครตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนครับ
เฮ้ย <laughs> รู้
อยู่กับยิปโซอ่ะโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูแล้ว
เออวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
วาเลนไทน์ใช่ไปดูสคสแล้วไง
ชอบไหม
ชอบดิ
ขอบคุณมาก
จริงเรื่องจริง
ขอบคุณมากค่ะ
เออนี่แต่งชุดนี้ขึ้นเวทีเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปวิ่งจ็อกกิ้งด้านบนค่ะ warm up ค่ะ
อ๋อเหรอ นี่นี่นี่มาจากโลตัสใช่ป่ะอะไรปีข้างหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> โยคะ
อ๋อเหรอนอกจากวาเลนไทน์แล้วมีอะไรต่ออีกไหม
เอ่อมีความจริงตอนนี้มีพิธีกรอยู่แล้วค่ะมีพิธีกรอายุน้อยร้อยล้านกับ Sister Day แล้วก็เป็นดีเจเอ้ยดีเจ
อืม ดีจ้าด้วย
ไม่ใช่ Sister Day
ดีจ้า
เป็นดีเจทางคลื่นแฟตค่ะ
อืม อืมครับ
ใช่
โอ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยชมใหญ่เลยอ่ะทำไงดีอ่ะชมใหญ่เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยจริง เฮ้ย เฮ้ยจริง เฮ้ย เรื่องจริง
<laughs>
สวยซูมซูมหน้าซูมหน้าซูมหน้าเห็นทุกรูขุมขน
อยากเลยทีนี้
โอ้ยสาวคนนี้ผม
สวัสดี
ผมอยากจะบอกว่าใจละลายมากครับแล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
มาเอ่อเดี๋ยวเดินพรมแดงแล้วก็เชิญรางวัลกับพี่สาวค่ะ
อ๋อ เดินพรมแดงเชิญรางวัลใช่ไหมแล้วก็ร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวตามติดนะครับ
หลายฟังก์ชัน
นะ นี่ไงเขาใส่ชุดนี้จริงทำแล้วนี่เขาใส่ชุดนี้จริง
ทำไปแล้ว หนูล้อเล่น
นะล้อเล่นนะครับดูครับเชือกรองเท้าก็หลุดด้วยครับทำไมชุดนี้ก็นิดนึงฮะโอ้โหดูครับซักมากนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้รีบเดินมาหน่อยค่ะ เตรียม พร้อมถอดเอ้ยของมันเก่าค่ะไม่เป็นไรทิ้งเลย
ซักมากอ๋ออนุรักษ์ของเก่า
สะอาดค่ะ
อ๋อนะครับอ่ะโอ้เดี๋ยวก่อนไปนิดนึงทำท่านี้หน่อย golffyขยี้ข่าว
อืม
แค่นี้เอานะเอานะเอานะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง ได้ค่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้
โอ้ยชอบอ่ะถูกใจอ่ะถูกใจอ่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ สวัสดีนะคะ